งานป๊าป๊าเหรอ อย่าเลยพ่อแม่เลยพ่อแม่เลยพ่อคุณแม่เลย มินอ้าวแต่มินเขาจะไปเล่นนะโอเคโอเคโอเค แม่ไม่ยอมบอก ป๊าป๊าเลยว่าเจ้าเมืองจะจะนั่น กำลังบอกว่าเอ๊ะเราจะมากันยังไงอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่ๆก็มาเข้าใจไหม โอเคเดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าพาไปกินไปล่องทะเลล่องเรือนะลูกเนาะ โอเคโอเค วันนี้สุดหล่อของป๊าป๊ามา มาเที่ยว เจ้าเมืองสูงเท่าไหร่แล้วลูก
เกือบร้อยสี่สิบ
เกือบร้อยสี่สิบแล้วจะเก้าปีแล้วนะครับปีนี้เก้าขวบแล้วนะครับนะเขาเป็นหนุ่มแล้วนะครับเนี่ยเขาเป็นหนุ่มแล้ว นะเรียนได้เกรดอะไร คะแนนเท่าไหร่คะเรียน
เกรด สาม
สามเท่าไหร่ สามจุดห้าได้ไหม
ไม่รู้
โอเคถ้าเรียน
จำไม่ได้
โอเคถ้าเรียนดีป๊าป๊าซื้อของขวัญให้โอเคไหม โอเคต้องเรียนให้เก่งก่อนนะ โอเคไปถึงเตรียมตัวแล้ว